สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่องวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สวัสดีแฟนๆชาว YouTube และก็สบายดีเป็นยังพี่น้องทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยสุภูสุคนเมื่อสมองสุบอนครับเด้อ เมื่อนี้พบพอกับช่างโหลดและช่างหนงคือเก่าครับ พิกัดก็อยู่ที่ โรงพยาบาลอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้มาติดประตูครับพี่น้อง ประตูบานเลื่อนครับ นี่ครับ เป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นบานเลื่อนพิเศษครับ บานเลื่อน โครงไม้ข้างในก็สิมี แผ่นตะกัวครับเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องเอ็กซเรย์นะครับเด้อ นี่ครับ เครื่องเอ็กซเรย์ต่างๆโอ้ นะครับ นี่เป็นเครื่องเอ็กซเรย์ ห้องเอ็กซเรย์นี่ ก็เลยต้องเป็นประตูตะกัวครับ ข้างใน ข้างในจะมีตะกัวบุอยู่ใน ด้านหนึ่งครับ ตะกัวเพื่อกันรังสีครับ ตอนนี้เราก็ ทำการ ยึดพุกเหล็กเข้าไปก่อนนะครับเด้อ พุกเหล็กนี่ก็เป็นพุกเหล็กเบอร์สามทับแปดครับ เบอร์สามทับแปดนี่ครับ เจาะด้วยสว่านโรตารี่เบอร์สิบสองเด้อพี่น้องนะ นี่ครับ จะยึดเข้าไปแบบนี้ครับ เบอร์ยัง เบอร์สิบเจ็ดบาท เดี๋ยวอัดอัดเข่าให้แน่นซะก่อน ขันขันเข่าให้แน่นๆซะก่อน ให้แน่น แน่นติ๊กเลย เอาอีกทางหนึ่งก็ได้ขัน นี่ครับ อันดับแรกจะอัดพุกเข้าไปให้แน่นซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วค่อยคลายออกมา แล้วก็จังเอาขายึดใส่ครับ อันนี้ก็เป็นบานเลื่อนรางแขวนเด้อพี่น้องเด้อ รางแขวนจะมีล้อด้านบนครับ จะมีล้ออยู่ด้านบนแบบนี้ครับ นี่ครับ จะมีล้อแบบนี้เด้อ ครับเจาะพุกยึดแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็ได้ทำการ ขันตัวเมียออกแล้วก็ ใส่อุปกรณ์ขาล่างเข้าไปครับพี่น้อง นี่ก็จะยึดด้วยเหล็กฉากสองนิ้วเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าความหนักของประตูบานเนี่ยน้ำหนัก หลายร้อยกิโลครับเนื่องจากว่าหนักโดยแผ่นตะกั่ว ครับ ใส่แล้วก็ทำการ ยึดขาล่างเข้าไปแบบนี้ครับพี่น้อง หลังจากที่ยึดขาล่างด้านบนแล้วเรียบร้อยครับ อันดับต่อมาก็สิเป็นยึดตัวไกด์ ไกด์ล่างเลยพี่น้องเด้อ ไกด์เรียกว่าตัวประคองบานครับ ตัวประคองบานก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ระยะความห่างกับจากผนังกับหนึ่งเซนครับ ทำการ mark เลย นี่ครับ พอ mark เสร็จได้ขนาด สามรูที่ต้องการแล้วก็ทำการเจาะฝังพุกครับ พุกนี่ก็จะเป็นพุกเบอร์เจ็ดได้พี่น้องเด้อ ใช้ดอกสว่านโรตารี่เบอร์ หกจุดห้า ครับเจาะนำแล้วก็ อัดพุกพลาสติกเข้าไปเลยครับ หลังจากใส่ รางแล้วก็ใส่ไก่ล่างแล้ว ก็เอาบานประตูมาใส่เลยครับ นี่ครับล้อจะอยู่ด้านบนเด้อพี่น้องเด้อ ปิดแบบนี้ อ่า มันจะลื่นแบบนี้ครับ ความสูง อ่ามาจากใสที่ ความสูงนี่มาจากตัวบานเด้อพี่น้องเด้อ ความสูงมาจากตัวบาน แล้วก็ขายึดล้อกับรางครับผม เราได้ความสูงแล้วอ่าตอนนี้ช่างโรจน์ ใส่ความสูงที่เมตรแปดครับทั้งหมด จากหลังรางในเมตรแปดทั้งนี้เมตรอ่าขออภัยครับทั้งนี้สองเมตรแปด ทางนั้นก็จะสองเมตรแปดคือกันครับ ความสูงจะให้เท่ากันครับ เพราะว่าเหลือ ระยะปรับล้อให้สูงต่ำครึ่งเซนครับพี่น้อง ปกติทั้งบานทั้งล้อทั้งรางรวมกันแล้วจะเป็นสองเมตรเจ็ดจุดห้า ช่างโรจน์ก็ บวกเข้าไปอีกห้ามิลครับเป็นสองเมตรแปด อันดับต่อไปก็จะใส่ ใส่ขาล็อกตัวนี้นะครับเด้อ ใส่ขาล็อกบานครับบาดนี้ ระยะห่าง ของการชนก็เขาก็ปรับเอาเด้อพี่น้องเด้อ เลื่อนบานประตูเข้ามาเบิ่งครับ ปึ๊บ
ส้นเลย
นี่ครับ
อืมนี่ละ
อ๋อ
ส้นเลย
พอชนแล้วเขาก็ล็อกเลย อืม ปั๊บ โอเค
นี่คือดูง่าย
เอาละครับพี่น้องครับหลังจากประกอบบาน ใส่ตัวล็อกเรียบร้อย แล้วก็ ต้องมาใส่ตัวบังอายด้านบนด้วยพี่น้องนะ นะครับ ตัวบังอายด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ปิดบังล้อไว้ครับ นี่ครับ อันนี้ด้านข้าง อันนี้จะเป็นด้านหน้าครับ ก็จะปิดบังล้อไว้ครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ครับ ส่วนกล่องล็อก กล่องล็อกนี่ก็ จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะยิงซิลิโคนครับ นี่เป็นกล่องล็อกกล่องของเดือยล็อกครับ พอเลื่อนเข้ามา เลื่อนเข้ามาปึ๊บ ก็จะล็อกครับ อ่าล็อกก็จะเปิดมาได้ครับ อ่าประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ
คือ
หลังจากเสร็จเรียบร้อยก็ ยิงซิลิโคนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ อ่าก็ สำเร็จไปด้วยดีครับสำหรับงานติดตั้งประตูบานเลื่อน ห้องเอ็กซเรย์ของโรงพยาบาลอำเภอบึงโขงหลงเด้อพี่น้องเด้อ ครับ บานประตูนี่ก็ไซส์พิเศษครับ ความกว้างบานหนึ่งเมตรยี่สิบ ความสูง สองเมตรเด้อพี่น้องเด้อ ครับ กว้างเมตรยี่สูงสองเมตรครับ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศภายในห้องครับ ห้องเอ็กซเรย์ โอ้ติดฮอตแอร์ครับเอ็กซเรย์ก็ได้พุ่นนะ โอ้
กินให้หมอ
แสดงว่า <laughs> เอ็กซเรย์เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงหมดว่า <laughs> ครับ ด้านนี้ก็เป็นเครื่อง นี่ครับ ด้านนี้เป็นเครื่องเอ็กซเรย์ นี่คือ ติดตั้งไป ยังบ่แล้วดีครับ สายฟืนสายไฟ โอ้ พุ่นนะครับ สายไฟเพิ่น ยังบ่ทันได้มา จำหรือว่ามาต่อครับ อือหือ ทำการอัดซิลิโคนโดยช่างโหนงคือเก้าครับพี่น้อง โอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอดโอ้ อ่าโอ้สวย ตอนนี้ก็ เอามือลูบใส่หลอดเก่าอ่ะ อ่า มือเกยเลย อืม โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี่ <laughs> มือเก่าเก่าตัวนี้ <laughs> มาเต็มเดี๋ยวจังมายิงใหม่
ห่าง
อืมสวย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 ครับ
ขนม
ข้างนอกความ ยิงตัวนี้กัน อัดเข้าไปลากเงาลงมา เออโอ้ ด้านนอกด้านในเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นด้านนอกครับ โอ้บรรยากาศมืดแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้มาติดตั้งคำครับ มาติดตอนประมาณบ่ายสามครับพี่น้อง <laughs> ใส่เวลาติดอยู่ประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์โดยดีมาตลอด หากท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัย ก็สอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้โพสต์หรือว่าใต้คลิปได้เลยนะครับเด้อ ช่างโรจน์ยินดีตอบทุกคำถามครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับมื้อหน้าในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านด้วยครับเด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ